ห้างก่อนไว้จะงงอ่ะ ต้องดูเพชรบุรี
ก็ห้าง
ซ้าย
อ่ะ
ไว้กลัวที่สุดเลยอ่ะย่านนี้ออกไม่เป็นเลยอ่ะ
ไปไง
แล้วเอามาทำไม
มันออกได้สองทางพระรามหนึ่ง
เมื่อก่อนไว้มาครั้งนึงอ่ะ
มันออกได้สองทางพระรามหนึ่งกับเพชรบุรี
ไว้มาไว้มาครั้งนึงอ่ะ ออกหลงเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะออกได้ด้านนู้นใช่ไหม
เอองั้นเดี๋ยวขับรถตามรถไอ้หลังก่อนเดี๋ยวพาออกตรงนี้ก่อนออกเพชรบุรีพระรามเก้าให้ได้ก่อน ขับรถตามรถไอ้หลังอ่ะ
ไม่อยากกลับทางเดิมจังเลยไว้สงสัยว่ามันอยู่ไหนทางเดิมไหม
เออเดี๋ยวพาออก
ไปมาทางไหนอะ
มันป้ายอะไรวะกระบุ๊กไอ้ที่ผ่านไอ้ที่ผ่านสะพานหัวช้างเหมือนเดิมอ่ะ
พระรามหนึ่งก่อน
เอามันผ่านไม่ได้แล้วเหรอ
ได้สิ
ก็นั่นแหละก็บอกไปเพชรบุรี
ทำไมกระวิกออกได้อ่ะ
ไม่ถ้าเกิดเราออกออกออก
กระวิกออกมากระวิกออกมาแล้วก็
เลี้ยวขวาปะ
พอออกมาใช่ป่ะแล้วก็ซ้ายนิดนึงแล้วก็ เข้าเข้าเข้าตรงทางขวาแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาได้เลย
รักกัน
เออเดี๋ยวไว้ค่อยโทรหาอีกทีก็ได้เออเดี๋ยวค่อยโทรหาอีกที
ก็ตามขบวนเลยว่ะ
พี่จอยจำได้ไหมที่ งาน